มันง่วง เนี่ยมันก็เหมือนเด็ก
พ่อเราจะเอาไปเลี้ยงที่ไหนครับ
เลี้ยงที่บ้านนั่นแหละ
เรื่องที่บ้านเดี๋ยวจะทำโรงเรือน ใช่
บ้านพ่อเป็นสีม่วงนะทุกคน บ้านพ่อทาสีม่วง หนูพูดจริง
การไฟฟ้า
วันเกิดอะไรเอาสิงโตดีนะสิงโต
ทาสีม่วงครัวสีเขียว มา
มาแล
ไอเบล้
ว
นี่เลยมองนี่เลย
ข้างในเลยครับ
นู่นเลยนู่นเลยข้างในเลยพี่ตรงนี้ดีกว่า สวัสดีจ้า
มา
มาเลยครับ
ไหนๆก็เชิญซันตาคลอสแจกของ
ตามมาตามมา
มาเลยจ้ามาเลยจ้าทุกคนเลยจ้าเชิญตรงนู้นเลยจ้า
ขวัญ
นี่คือ
ไม่ดับไฟ
พ่อพันธุ์ของนาวาก็คือตัวนี้
ทางพ่อเลยครับผม
คือไอ้เต้าอ้วนไปอยู่ตรงนี้ โอเค
โอ้ยวันนี้เค้กขนมไทยอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คือ อยากกินน่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะแจ๋วเลย
เจ้าของวันเกิดอยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่
มองไม่เห็น
มาหมดยัง
มาหมดยัง
ไอต้อมมาเข้ามาไอเคฟเข้ามา เคฟเข้ามาต้อมเข้ามา
เลยครับ
ศิลปินโคราชเชิญด้านในเลยจ้า
เฮ้ย
ครับครับ
ทักมาทัก
ไม่กัดลูกไม่กัด
ยืนเลยยืนได้ยืนอาร์ตมายืนข้างนั้นนั่นน่ะ
พ่อไม่กัด
เดินขึ้นมาเลยไม่ต้องไปหลบกัน อยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมา
ตอนนี้ไม่มี
โอเค
เป็นแบบว่า
เช็คมา ชาร์จอ่ะ
ไอ้พันนี้ไม่กัดมัน
ไม่ได้พี่
พี่พงษ์เข้ามาตรงนี้ โอเค
อันไหน
ขนมกล้วยเนี่ย
ทำไม
ค่ะหนุ่มกล้วย เอาล่ะ
เอาล่ะ
มาโอเคหนู
อเดอร์แฮปเดี๋ยวเราจุดกะเดี๋ยวเราจุดก่อนนะจุดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจุด
มีพัดลมก่อนว่ะพัดลมอยู่ไหน มีพัดลมก่อนไหม
พี่หมวย เขาเพิ่งเข้ามา
ลูกเรียนอยู่แมนเชสเตอร์พอดี
ทำมี800,000
ฝากซื้อได้
ไปเยอะซะด้วย
มันติดยากพี่
นี่คือจุด อะไรกันก่อนนะอันนี้คือ
เกิดมาโดนเลยเท่า
พระเอกหนาวันเนี้ย พ่อเล่นเป็นพระเอกนะ
โอเค
โอเค
1 2 3 Happy birthday to you โอ้
อวยพรก่อนอวยพรก่อนเดี๋ยว ให้นุ่นอวยพรก่อน อวยพรพ่อก่อนลูก
โอเค ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอเรื่องเดียวคือขอสุขภาพให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้อง อะไร โอเค ไม่ต้องลำบากแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้หนูก็จะทำแทนทุกอย่างละโอเค
ต้อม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 
คุยเลยคุย
เฮ้ยไอหมา
เอาเค้กป๋า
หนึ่งสองสาม
โอ้
ไอ้อ้วน อ้วนอย่า โบอยู่ไม่ไหว มันอยู่ไม่ไหวแล้วไอ้อ้วนน่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ร่วม Happy Birthday ให้พ่อนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้เนี่ยก็ตื่น
แตกตื่น